เชียร์ลีดเดอร์ แฮมแย่จัง ชุดเชียร์ลีดเดอร์ของเราปีนี้ดูโป๊ยังไงก็ไม่รู้แบมว่าไหม แฮม เนมคิดมากไปได้ เขาว่ากันว่าทีมเชียร์ลีดเดอร์ของเราปีนี้ จะโดนอาถรรพ์ล่ะ ฮะ ฉันพูดจริงๆนะ คือก่อนที่จะสร้างโรงเรียนเราที่ตรงนี้เคยเป็นของคุณท้าวทับทิมมาก่อนนะสิ <coughs> ท่านเป็นหญิงโสดไม่ได้ออกเรือนพอมีโรคระบาดสมัยร.5 คนในเรือนก็เลยตายกันหมด ทางญาติพี่น้องคุณท้าวก็ไม่มีใครกล้ามาอยู่ต่อเลยบริจาคที่ดินเป็นสาธารณะแต่ก็เลยกลายเป็น โรงเรียนเราในปัจจุบันยังไงล่ะ โอ้โห รู้สึกอย่างกับจะออกสอบเลยนั่นเนี่ย ฮะ อาทงอาถรรพ์มีจริงที่ไหนกัน นี่ยายแบมพวกรุ่นพี่เขาเคยโดนกันมาหลายรุ่นแล้วนะ พวกชอบพูดลามกไม่เรียบร้อยก็โดนคุณท้าวแบบมีข่าวมาหลายคนแล้ว สรุปว่าโรงเรียนเราเป็นของผีคุณท้าวเจ้าลิงแบบใช่ไหม นี่ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเธอไม่เชื่อก็ตามใจ ขี้เกียจคุยด้วยแล้ว อย่างงั้นน่ะ ฮะ จะให้แบมขึ้นยอดแทนพี่โอเลยคะ ใช่พี่ดูแลแบบตัวเล็กที่สุดในทีมเชียร์แถม ยังเคยเรียนบัลเล่ต์มาด้วยใช่ไหม บนยอดอาจจะเหนื่อยหน่อยพยายามเข้านะค่ะ โชคดีสุดๆในที่สุดโอกาสที่จะได้เป็นดาวเด่นก็มาถึงแล้ว เราเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่เด็กเรื่องสีขาเนี่ยสบายมาก แถมยังมีพี่บอย ที่เป็นเด็กมหาลัยมาช่วยสอนอีก ปีนี้เราต้องชนะแน่ ว้ายเอาอีกแล้วกูบอกแล้วใช่ไหม ว่าท่าทางมันดูเซ็กซี่มากไปเปลี่ยนใหม่ซะ แถมครูขานี่มันท่าธรรมดานะคะ โรงเรียนสตรีเราเป็นโรงเรียนสตรีเก่าแก่ของคุณท้าวทับทิมนะถ้าเมื่อกี้ดูยั่วยวนไปน่าเกลียดที่สุด อาจารย์ฝ่ายปกครองมาวุ่นวายอีกแล้ว เรานะ เอาหน้าแป้งเรายังมีท่าลับอยู่ ถึงต้องแอบซ้อมตอนดึกๆไงเพราะถ้าอาจารย์เห็นต้องไม่ยอมแน่ๆ ถ้าสุดโป๊นั่นเหรอ โชคดีนะ ที่ฉันตัวโตเลยได้เป็นหาร ไม่ต้องขึ้นยอดแบบแบม เนม โถ ฉันชักจะรำคาญแล้วนะ คุณเท้านั่นก็ตายไปตั้ง100 กว่าปีแล้วด้วย ฉันเตือนเธอด้วยความยินดีนะแบม เฮ้ยน่าเบื่อไปดีกว่า ดึกแล้ว อ้อยทำไมคืนนี้รอดอบอ้าวจัง น้องๆคงซ้อมในโรงยิมไม่ไหวแล้วนะพี่เนท ไปซ้อมกันสนามกันดีกว่า ดึกแล้วอาจารย์ก็กลับหมดแล้วนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ เอ้ย เนม มีอะไรเหรอ ใครไม่รู้ไม่หยิกหาฉันแถมยังพูดว่าบัตรสีบัตรสีด้วย อ้อยเบื่อจะฟังแล้วนะ ฉันไม่ได้โกหกนะ อ้าวทุกคนมาซ้อมต่อเร็ว จะได้กลับบ้านสักที ค่ะ งานนี้ฉันต้องเป็นดาวเด่นสุดๆ ฮิฮิ มับ อ่ะ ฮะ นั่นอะไรน่ะ ผู้หญิงชุดไทยพวกนั้น อ้าว โยนแล้วนะ โยนแล้วนะ
จะสอบเหรอพรุ่งนี้สอบเหรอวิชาการ์ตูน
เดียว ฟึบ
ถึงอันที่มันทอดหายใจหนังมันพาได้มันให้ตกใจให้ฟังมันตกใจ
ตึง แบ ม แบมเป็นอะไรหรือเปล่า แบม
เฮือก
แบม แบม
พอตกใจถึงเฮือก
บัตรสี บัตรสี